ความรู้เกี่ยวกับสภากาชาดไทย ภาพแห่งความโศกสลดเมื่อเดือนมิถุนายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเก้า ตรงกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าอังรีดูนัง คือภาพของทหารบาดเจ็บล้มตายมากมาย ณ เมืองซอเฟริโน สมรภูมิสู้รบระหว่างกองทัพอันเกรียงไกรของพระเจ้านโปเลียนที่สามแห่งฝรั่งเศส ซึ่งเข้าช่วยการรวมชาติของอิตาลีจากการครอบครองของจักรวรรดิออสเตรีย และนี่เองคือที่มาของการก่อตั้งสภากาชาดสากล เพราะอังรีดูนังได้ชักชวนผู้คนจากนานาชาติให้มาร่วมกันสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ที่ทุกข์ยากทรมานบาดเจ็บล้มตายทั้งหลาย เช่นเดียวกับเหตุการณ์สู้รบที่ปากน้ำเจ้าพระยาระหว่างกองเรือรบแห่งตะวันออกไกลของฝรั่งเศสกับกองกำลังป้องกันพระนครเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก หรือที่เรียกว่าวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสอง ผลการปะทะในวันนั้นเกิดการสูญเสียทั้งสองฝ่ายแต่ฝ่ายไทยจำยอมสงบศึก มีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากซึ่งขณะนั้นยังไม่มีองค์กรการกุศลที่ทำหน้าที่ดูแลบรรเทาทุกข์อย่างจริงจัง ท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ ได้ชักชวนบรรดาสตรีไทยช่วยกันเรี่ยรายเงินและสิ่งของเพื่อส่งไปช่วยเหลือทหารที่ได้รับบาดเจ็บ และมีความเห็นว่าควรจะมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของทหาร เช่นเดียวกับองค์กรกาชาดของต่างประเทศ จึงได้นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ภายหลังได้สถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยกาเจ้า ขอให้ทรงเป็นชนนีบำรุง คือเป็นองค์อุปถัมภ์ในการจัดตั้งองค์กรเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของทหาร ความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพอพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ตั้ง สภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยามขึ้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยสามสิบหก ซึ่งต่อมาถือเป็นวันสถาปนาสภากาชาดไทย และทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวี ทรงเป็นสภาชนนี สมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระวรราชเทวี ภายหลังได้สถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นสภานายิกา และท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์ เป็นเลขานุการินี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชานุญาตให้ส่งผู้แทนคือ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญศักดิ์กฤดากร อัครราชทูตสยามประจำกรุงปารีส ไปร่วมประชุมกาชาดระหว่างประเทศณนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส เพื่อลงนามความตกลงเรื่องการใช้เครื่องหมายกาชาด หรือกากบาทแดงบนพื้นขาวในการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บในสนามรบโดยไม่เลือกเชื้อชาติศาสนาลัทธิและความคิดเห็นทางการเมือง จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ชื่อสภาอุณาโลมแดงก็เลือนหายไป คงใช้แต่สภากาชาดสยาม และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้เปลี่ยนเป็นสภากาชาดไทยตามชื่อประเทศมาจนถึงปัจจุบัน นับแต่สภากาชาดสยามหรือสภากาชาดไทยได้รับการรับรองจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และเข้าเป็นสมาชิกสันนิบาตสภากาชาดหรือที่ปัจจุบันเรียกว่า สหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยววงเดือนแดงระหว่างประเทศ เมื่อวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ สภากาชาดไทยได้ดำเนินงานด้านการกุศลและสาธารณสงเคราะห์เป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมือง จนได้รับการยกย่องจากสภากาชาดประเทศต่างๆเป็นเกียรติยศตลอดกาล ทั้งนี้ สภากาชาดไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้อยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์เช่นเดียวกับเมื่อแรกตั้งสภาอุณาโลมแดงแห่งชาติสยาม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทรงดำรงตำแหน่งสภานายิกาสภากาชาดไทย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงดำรงตำแหน่ง อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย กิจการของสภากาชาดไทยจึงเจริญก้าวหน้าสืบมาจนปัจจุบัน